สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะจากช่องต้นฝ้ายสายสมอนะคะวันนี้ฝ้ายจะมาทำอีกหนึ่งคลิปนะคะที่เป็นการบ่งบอกถึงความแตกต่างนะคะใน รุ่นรถกระบะนะคะรุ่นรถกระบะรีโวเกรดรุ่นตัวมิดนะคะเกรดรุ่นตัวมิดแต่ว่าความแตกต่างเนี่ยจะมาให้ดูว่าตัวมิดสี่ประตูเนี่ยเกียร์ออโต้สีขาวเนี่ย แตกต่างอะไรบ้างกับรุ่นมิดที่เป็นกระบะแต่เป็น Smart Cab แต่เป็น Smart Cab สีขาวแล้วก็เกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายให้ดูแต่ละจุดนะคะว่า ตัวมิดเหมือนกัน Z Edition เหมือนกันเป็นตัวเตี้ยเหมือนกันเนี่ย นอกจากความเป็นสี่ประตูและ cab แล้วเนี่ย มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะมาเริ่มดูในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นทั่วไปของรุ่นรถสี่ประตูที่เป็น Z Edition ตัวมิดเกียร์ออโต้ก่อนนะคะราคาเนี่ย เดี๋ยวขอบอกก่อนวันนี้เป็นราคาของสีขาวนะคะเพราะว่าสีขาวจะเป็นสีที่พาชมทั้งสองเกรดรุ่นไม่ว่าจะเป็น Mid Cab แล้วก็ Mid Auto Z Edition นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน บาทนะคะ แปดแสนสองพัน บาทนะคะในส่วนของ รุ่นสี่ประตูนะคะก็ได้ล้ออัลลอยขอบสิบหกมาแล้วนะคะไฟหน้าฮาโลเจนเดี๋ยวพาไปดูแต่ละจุดกันนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าค่ะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองพัน นะคะสี่ประตู Mid Auto Z Edition และในส่วนของตัว Z Edition รุ่น Mid Smart Cab นะคะสีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่นสองพัน บาทเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะแล้วก็แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเป็นแม็กขอบสิบหกล้ออัลลอยของ โตโยต้า เช่นกันนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะก็เป็นกระจังหน้าแบบดำเงานะคะแบบดำเงาเน้นไปที่โลโก้ โตโยต้า ขนาดใหญ่อยู่ช่วงกลางนะคะล้อมรอบของกระจังหน้าที่มีความดำเงาก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะโครเมียม นะคะ เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะแบบฮาโลเจนนะคะเป็นไฟหลอดเล็กไม่ใช่ แอล อี ดี และยังคงไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ในส่วนที่ดูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นรุ่นสี่ประตูนะคะ ในส่วนของรุ่นแคปก็เช่นกันนะคะก็จะเป็น กระจังหน้าลักษณะแบบดำเงาเน้นไปที่โลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ช่วงกลางและโครเมียมล้อมรอบกระจังหน้าแบบดำเงาเช่นกันนะคะเช่นเดียวกันกับแบบสี่ประตูรุ่น Mid Z Edition และยังไม่มีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะคะมีเบ้าไฟตัดหมอกมาแต่ว่าปิดไว้นะคะเป็นแบบลักษณะวัสดุปิดแบบดำดำด้านนะคะไฟหน้าเป็นหลอดเล็กฮาโลเจน เช่นกันนะคะ สรุปก็คือด้านหน้าเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะคะ คล้ายคลึงกัน ไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ ทั้งกระจังหน้าและไฟหน้านะคะ เรามาเริ่มดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ของรุ่น รีโว่กระบะรุ่น Mid Z Edition นะคะ ล้อนะคะเป็นล้ออัลลอยขอบสิบหกแบบห้ารูนะคะ นะคะ ก็เป็นล้ออัลลอยเหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้ายางอยู่ที่สองหนึ่งห้านะคะ แล้วในส่วนของรอบล้อด้านบนตกแต่งซุ้มล้อเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูแคปกันค่ะว่าเหมือนกันไหมมาดูในส่วนของแคปนะคะ ส่วนของแคปก็เป็นล้ออลลอยขอบสิบหก ลักษณะห้ารูเหมือนกัน มีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ คล้ายๆกับรุ่นสี่ประตูเลยนะคะ ก็คือเหมือนกันนะคะ แล้วก็หน้ายางสองหนึ่งห้านะคะ ก็เหมือนกันนะคะ มีชุดตกแต่งซุ้มล้อที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเหมือนกันด้วยนะคะ ก็คือสรุปก็คือในช่วงล้อและชุดตกแต่งซุ้มล้อเหมือนกันสำหรับรุ่น Mid Auto Z Edition นะคะด้านข้างนะคะ สำหรับรุ่นสี่ประตูก็มือเปิดประตูนะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็กระจกข้างตัวรถนะคะ เป็นแบบดำด้านเช่น เช่น เช่นกันนะคะ ก็เหมือนกับแคปนะคะ เหมือนกับแคปเลย เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแคปนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างตัวรถเป็นแบบดำด้านนะคะมิติตัวรถนะคะ ลูกค้าลองดู มิติตัวรถเนี่ย ถ้าเป็น Smart Cab นะคะ ช่วงกระบะก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะว่าจะเอารถไปใช้ในลักษณะแบบไหนนะคะ ว่าจะเป็นการใช้ในเชิงพาณิชย์นะคะ หรือว่าจะใช้ในลักษณะครอบครัวแต่งซิ่งนะคะ ก็ได้นะคะความความยาวความสูงนะคะ ความกว้างเนี่ยจะคล้ายคลึงกัน แต่จะต่างกันในช่วงของความยาวของกระบะภายในนะคะ ต่างกันในช่วงของความยาวกระบะภายใน ถ้าเกิดว่าเป็นในรุ่นของ Smart Cab เนี่ย จะได้ความยาวนะคะ ของกระบะเยอะกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าตัว Smart Cab จะเน้นกระบะมากกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการโดยสารแถวที่สองนะคะความยาวนะคะของตัวกระบะรุ่น Mid Z Edition นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวสี่ประตูจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ค่ะ ก็กระบะของตัวสี่ประตูนะคะ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ ก็ได้ช่วงกระบะที่ยาวน้อยกว่าแคปนะคะ แต่ว่าไปเน้นในห้องโดยสารนะคะ ที่นั่งแบบลักษณะเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ จุได้แบบเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ เอานะคะมาเริ่มดูในส่วนของด้านในที่เป็นรุ่นแคปก่อนนะคะ ด้านในรุ่นแคปก็คอนโซลหน้านะคะ การจัดวาง แอร์เป็นแอร์แบบไม่ออโต้นะคะ มีหน้าจอมีเดียให้เล่นเรียบร้อย มีช่อง cool box ด้านบนนะคะ ความเย็นตัดเข้าไปได้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของเป็นเกะด้านล่างนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังมาแล้วนะคะ มี multifunction ที่พวงมาลัย ส่วนหน้าจอบอกเลขไมล์ก็จะเป็นแบบดิจิตอลมาแล้วนะคะ แบบดิจิตอลมาแล้ว ตัวเกียร์ออโต้อย่างที่แจ้งไปว่ารุ่นนี้พาชมแบบเกียร์ออโต้แบบ หก speed นะคะ มีการสั่งการได้ด้วยแบบ Eco Mode และ Power Mode ตรงกลางนะคะ ตรงกลางมีช่องเก็บของด้วยต่างหากนะคะ เป็นวัสดุผ้าตกแต่งด้านบนนะคะ ตัวเบาะภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้า ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับแบบ manual ทั้งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งนั่งข้างคนขับนะคะที่บังแดดหน้านะคะ ฝั่งข้างคนขับมีกระจกให้เราเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีไฟตรงช่วงด้านหน้าของแถวหน้านะคะ ของการนั่งของคนขับและข้างคนขับ แล้วก็มีที่เก็บแว่นด้วยนะคะ แล้วก็ตรงช่วงกลางก็มีไฟที่เพดานเช่นกันนะคะ ราวด้านบนเพดานมีเฉพาะฝั่งข้างคนขับนะคะ ฝั่งคนขับไม่มีค่ะค่ะ เรามาดูภายในของตัวรุ่นสี่ประตูบ้างนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเช่นเดียวกันกับ Smart Cab นะคะ เป็น multifunction นะคะ ในเรื่องของการสั่งการมีเดีย แล้วก็สั่งการหน้าจอนะคะ แบบหน้าจอบอกเลขไมล์นะคะ ที่พวงมาลัยเหมือนกันนะคะ สรุปคือพวงมาลัยเหมือนกันนะคะ ออกแบบเหมือนกันเลยด้วยนะคะ แล้วก็วัสดุนะคะ เป็นวัสดุผ้าตกแต่งแผงประตู ตกแต่งแผงประตูด้านข้างเหมือนกันนะคะเป็นไฟฟ้ากระจกทุกบานนะคะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ได้นะคะ แล้วก็เป็นการปรับกระจกแบบไฟฟ้า แต่ไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ สรุปในส่วนของแผงประตูและกระจกเหมือนกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่ากระจกสองแถวหลังที่เป็นไฟฟ้าของแคปไม่มีนะคะ แล้วก็จะเป็นการสตาร์ทด้วยกุญแจเหมือนกันนะคะ สตาร์ทด้วยกุญแจเหมือนกันนะคะ ที่ปัดน้ำฝนสามารถตั้งค่าได้สามระดับเหมือนกันอีกนะคะ หน้าจอแบบเดียวกัน แอร์นะคะ เป็นแบบ แอร์ธรรมดา เป็นแอร์ manual ไม่ใช่แอร์ออโต้ นะคะ สี่ประตูกับ cab ก็เหมือนกัน การจัดวางเกียร์นะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode นะคะ วัสดุการออกแบบเบาะ คล้ายคลึงกันนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าในส่วนของสี่ประตูนะคะ ก็ ในช่วงของแถวที่สองก็จะมีการจัดวางแบบรถเก๋งนะคะ ก็ต่างกันอยู่แล้วนะคะ ด้วยตัวถัง แคปกับสี่ประตูนะคะ ความสบายในการนั่งของห้องโดยสารนะคะ ก็ สบายกว่านะคะ เพราะว่านั่งเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ แล้วก็มีพนักพิงแขนตรงกลางนะคะ แล้วก็สามารถวางแก้วได้ตรงกลางด้วยนะคะ แก้ววางได้ถึงสอง สองแก้วเลย เฉพาะพนักพิงแขนตรงด้านกลางนะคะ แล้วก็ไม่รวมแผงประตูต่างๆ ที่สามารถวางแก้วได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นสี่ประตูนี่วางแก้วได้ทั้งพื้นที่แถวที่สอง แล้วก็พื้นที่ด้านหน้า ตรงคอนโซล แล้วก็แผงประตูต่างๆ ทั้งฝั่งข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะ ได้เยอะเลยนะคะ ในการวางแก้ว ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ ฝ้ายนะคะ พาดูในแต่ละจุดของรุ่นที่เป็น สี่ประตูรุ่น Mid Gear Auto Z Edition นะคะ แล้วก็รุ่น Cab นะคะ ที่เป็นรุ่น Mid Z Edition Auto ซึ่งเป็นสีขาวเหมือนกันด้วยนะคะ ก็ แล้วแต่ลูกค้าชอบโดยปกติที่แจ้งไปคือไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ ในออปชันแต่ละจุดสิ่งที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมรุ่น Mid Auto Z Edition ทั้ง Smart Cab และสี่ประตูเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ แตกต่างกันแค่ตัวถังรถ แตกต่างกันแค่ตัวถังรถว่าใครลูกค้าท่านไหนต้องการใช้ ตัวพื้นกระบะที่มีความกว้างมากน้อยแค่ไหนก็จะไปถัวเฉลี่ยกับห้องโดยสารแถวที่สองก็คือ Smart Cab และสี่ประตูนะคะ แล้วแต่การใช้งานนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝ้ายนะคะ ฝากช่องต้นฝ้ายสายสมรไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้เป็นการพาชมในเกรดรุ่นเดียวกันสีเดียวกันนะคะ แล้วก็อะไรบ้างที่แตกต่างกันนะคะ แต่โดยปกติสรุปคือก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าตัวถังแคปกับสี่ประตูว่าลูกค้าชอบการใช้งานแบบไหนก็ซื้อไปได้นะคะ หรือสอบถามฝ้ายมาได้จากใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับที่นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ